สุดท้ายของรู้ทันการเมืองไทยนะคะ ในช่วงนี้พูดคุยกับอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รองศาสตราจารย์ดร.ชิดตะวัน ชนะกุลนะคะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านบรรณวิทย์แล้วก็คุณแอนค่ะ
แม้ว่าทางรัฐบาลจะถอนพรบ Entertainment Complex ออกไปแล้วนะคะ แต่ดูเหมือนว่าจะมีการเดินหน้าในเรื่องของพนันออนไลน์หรือไม่นะคะ เพราะในเวทีผ่าทางตันที่คุณทักษิณเพิ่งไปพูดมาเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ย ชี้ให้เห็นว่ามีเม็ดเงินหมุนเวียนมหาศาลถึง 150,000 ล้านต่อปี แล้วบอกว่าเนี่ยเราน่าจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้อาจารย์มองยังไงบ้างคะ
ก็ต้องเรียนว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่อันตรายมากนะคะ อันตรายมากกว่ากรณีการผลักดันบ่อนคาสิโนถูกกฎหมาย เพราะว่าการที่รัฐบาลแก้กฎหมายเพื่อให้การพนันออนไลน์ถูกกฎหมายมันบ่งชี้ชัดเจนนะคะว่ากลุ่มเป้าหมายก็คือประชาชนในประเทศนะคะ แล้วก็เมื่อพิจารณาผลการศึกษาในประเทศที่เขามีพนันออนไลน์ถูกกฎหมายเนี่ย พบว่าจะทำให้เกิดการแพร่หลายของการพนันนะคะรวมถึงมีจำนวนคนติดการพนันเพิ่มขึ้น เพราะอะไรก็เพราะว่าประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้อย่างเปิดเผย ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆเล่นเหมือนในอดีต ความชอบธรรมโดยกฎหมายก็โดยปกติจะปรับเปลี่ยนทัศนคติ แล้วก็ค่านิยมของคนในสังคมนะคะ โดยเฉพาะเยาวชนว่าการพนันเนี่ยเป็นสิ่งที่โอเค ไม่ใช่เรื่องน่าละอาย ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะคะ เพราะว่า งานวิจัยในต่างประเทศเนี่ยเขาพบประเด็นสำคัญตรงกันนะคะว่าการพนันออนไลน์เนี่ยจะก่อให้เกิดการเสพติดมากกว่าการพนันแบบออฟไลน์ หรือก็คือแบบที่เป็นบ่อนที่เราเข้า ไปเล่นนะคะ เพราะว่าการพนันแบบออนไลน์เนี่ยมันจะเข้าถึงได้ง่ายนะคะ ทั้งในแง่เวลาแล้วก็สถานที่ แล้วก็ไม่ต้องไปเปิดเผยตัวตนด้วยว่าเราเนี่ยเป็นพวกติดการพนัน เราสามารถเล่นได้ในที่บ้านของเราเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ โดยปกติการพนันออนไลน์ก็มีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าเมื่อเทียบกับการพนันเวลาเราไปเล่นคาสิโนในบ่อน ก็ทำให้โดยปกติแล้วในงานวิจัยมันก็เลยบ่งชี้ออกมาว่าบุคคลจะติดการพนันมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เช่น กรณีของเยอรมนีเนี่ยเขาก็พบว่าการที่คนเนี่ยนะคะเปลี่ยนจากการเล่นพนันแบบออฟไลน์ไปเป็นแบบออนไลน์เนี่ย จะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นนักพนันที่มีปัญหา และในขณะที่กรณีของ ออสเตรเลียค่ะเขาก็บอกว่าการเล่นพนันเนี่ยทั้งในรูปแบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เนี่ยส่งผลต่อปัญหาการเงินนะคะ ความแตกแยกของครอบครัวสุขภาพจิต ไม่ใช่เฉพาะของผู้เล่นอย่างเดียวแต่ของคนใกล้ชิดด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการพนันออนไลน์ก็จะมีผลเสียหายร้ายแรงมากกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่น่ากลัวแล้วก็น่า
อืม
ทั้งน่าสนใจแล้วก็น่ากลัวค่ะและอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่างานวิจัยล่าสุดเนี่ยของนอร์เวย์ที่เขาทำการศึกษานักพนันระหว่างปีก็คือใช้เวลาประมาณ10ปีในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะก็พบว่านักพนันออนไลน์นะคะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ชาย อายุน้อย ไม่ทำงานแล้วก็ไม่เรียนหนังสือ และเวลาเล่นเนี่ยก็เล่นหลายเกมไม่มีปัญหาเรื่องการพนัน
อืม
พูดง่ายๆก็คือเนี่ยขนาดประเทศนอร์เวย์ที่เขามีระบบของรัฐบาลที่ดีการบริหารจัดการที่ดีมีการบังคับใช้กฎหมายที่มีประสิทธิภาพ พอให้การพนันออนไลน์เนี่ยมันถูกกฎหมายขึ้นมามันก็ทำให้จำนวนคนเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางเป็นเด็กเยาวชนคนไม่มีงานทำเนี่ยเข้าสู่วงจรการพนันที่มันมากขึ้นเป็นนักพนันที่มีปัญหา แล้วมันก็เลยก่อให้เกิดผลกระทบทำให้กลุ่มนี้ไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมาได้เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพได้ค่ะ
อืม อืม แต่คุณทักษิณเขาบอกว่าจะมีการใช้ดิจิทัล ID เพื่อยืนยันตัวตนก่อนเล่น จำกัดอายุไม่ให้ผู้ที่ต่ำกว่า 20 ปีเข้าเล่นได้ รวมถึงการใช้ระบบแดชบอร์ดเพื่อตรวจสอบพฤติกรรมการเล่นแบบเรียลไทม์ บอกว่าจะสามารถช่วยให้รัฐเนี่ยควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพอาจารย์มองยังไงบ้างคะ
<laughs> ก็ทุกคนก็พูดได้นะคะแต่ว่าเราก็ต้องดูในความเป็นจริงว่าขนาดตอนนี้มีกฎหมายตั้งหลายรูปแบบก็ไม่เห็นรัฐบาลจะ แก้ปัญหาบ่อนผิดกฎหมายหรือพนันออนไลน์ผิดกฎหมายได้เลย
อืม
<laughs> เพราะฉะนั้นต่อให้จะพูดว่าจะมีกฎระเบียบดีขนาดไหนเนี่ยถ้ารัฐบาลปล่อยปละละเลยหรืออาจจะ อย่างเช่นในกรณีของต่างประเทศสื่อต่างประเทศก็บอกว่าเอ๊ะรัฐบาลเนี่ย ถ้าไม่ปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันนี่มันเหมือนรู้เห็นเป็นใจกับการทุจริตคอร์รัปชันหรือเปล่าจนทำให้การบังคับใช้กฎหมายในประเทศไม่มีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถ้าปัจจุบันเนี่ยยังไม่สามารถบังคับให้ สิ่งต่างๆเนี่ยเป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ได้เนี่ยมันก็ยากที่จะเชื่อว่าสิ่งที่พูดมาเนี่ยมันจะไม่ใช่คำที่ก็พูดถ้าพูดตรงๆก็คือเหมือนพูดเพ้อเจ้อไปเรื่อยนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดในความเป็นจริงมันก็ไม่สามารถที่จะบังคับใช้กฎหมายได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เห็นด้วยกับอาจารย์เลยครับทักษิณก็เป็นนายตำรวจเก่านะครับก็ต้องรู้ดีอยู่แล้ววันนี้ในเมืองไทยภายใต้การปกครองของทักษิณไม่ใช่อุ๊งอิ๊งตอนนี้ทักษิณปกครองอยู่คราวที่แล้วก็ปกครองอยู่บ่อนเต็มบ้านเต็มเมืองเลยมีไปหมดเลยเนี่ยตรงไหนก็ได้ถามใครก็ได้ก็รู้หมดอะแล้วทำไมโคตรพ่อโคตรแม่มึงไม่ปราบวะ
อืม อืม
แล้วมึงก็รู้ดีอะพวกมึงอยู่ในวงการเลยอะแล้วก็มาพูดได้ยังไงว่ามีระบบมันเป็นไปไม่ได้แล้วบอกโอ๊ยแหมอย่างผมนี่ยังเข้าบ่อนสิงคโปร์ไม่ได้เลย มันพูดไปเพ้อเจ้อแล้วบอกแหมมีการตรวจที่แน่นอน ไม่มีคนเล่นการพนันระดับเสียมากๆ VIP เนี่ยนะครับเรียก VIP กันแล้วกัน ไม่เคยเดินผ่านประตูหน้านะครับอาจารย์ชิตวันฮะ โผล่ไปอีกทีก็นั่งอยู่ในห้องวีเลยแล้วเอาไงอะตังก็ไม่ต้องติดตัวสักบาทหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อืม
จะเอาเป็นเท่าไหร่แล้วแต่เครดิตท่าน
ค่ะ
มี junket บอกให้เลยก็ได้มี
อืม
junket ออกมา junket บอกเลยว่าเท่าไหร่จำได้ไหมครับอดีตนักการเมืองที่ไปบวชเป็นพระแล้วตายหาไปแล้วนั่นแหละก็นี่แหละกระโดดก็เอาไปเล่นแล้วไม่มีตังค์ใช้เขาอะ นี่
อืม
เห็นไหมเป็นยังไงมันเป็นไปไม่ได้แล้วทักษิณก็หลุดเอง อัดไอ้เสี่ยหนูว่าเสี่ยหนูบอกเฮ้ยก็แน่จริงก็เปิดไอ้นี่ดิ entertainment โดยไม่ต้องมีบ่อนทักษิณบอกแล้วถ้า entertain ไม่มีบ่อนแล้วใครจะมาเปิดล่ะเปิดไม่ได้หนูเปิดไม่จะหาที่ให้ด้วย คุณก็ยอมรับด้วยอารมณ์ของคุณอยู่แล้วอะ
อืม
แล้วมันก็ยอมรับว่าถ้าไม่มีการพนันมันเปิด entertainment ไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องเอาเงินจากการพนันเนี่ยมาสร้าง entertainment ไอ้สวนน้ำสวนเหี้ยอะไรของคุณเนี่ยแล้วถามว่าถ้าเปิดอย่างนี้ก็เปิดบ่อนไม่ต้องมีหาอะไรเลยดีไหมล่ะเอาได้เงินเนื้อ ใช่ไหมอาจารย์ก็เอามาเลยบอกอยากได้เงินก็เปิดบ่อนมาเลยอ่ะ
อืม
แล้วถามว่าเขมรมีตั้งเกือบ100บ่อนนะไม่เห็นแม่งเจริญเลย
ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้เรื่อง Entertainment Complex ที่มีบ่อนคาสิโนเนี่ยทางรัฐบาลก็คงน่าจะพับไปก่อนเพราะว่ามันเป็นพรบที่มันเกี่ยวกับการเงินซึ่งถ้าเสียงส่วนใหญ่เนี่ยคือถ้าจะไม่ผ่านการพิจารณาของเสียงส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะทำให้กฎหมายนี้ร่างกฎหมายนี้ตกไปแล้วก็รวมโยงไปถึงการยุบสภา ของด้วยนะคะแต่ว่าประเด็นที่ตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่อง ร่างกฎหมายพนันออนไลน์ถูกกฎหมายเนี่ยนะคะเพราะว่าทราบว่ามันได้มีการอยู่ในวาระการพิจารณาของครม.หมายถึงตั้งแต่ 2-3 เดือนที่ผ่านมาแล้วนะคะที่เขาจะหยิบยกมาพิจารณาตอนไหนก็ได้แล้วตอนนี้ ก็พรรคเพื่อไทยก็ดูแลมหาดไทยอยู่กระทรวงมหาดไทย แล้วกฎหมายตัวนี้มันก็ไม่ได้มีลักษณะเป็น กฎหมายเหมือนร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรที่มีบ่อนคาสิโนที่มันมีลักษณะเป็นกฎหมายการเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะดันเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรได้นะคะเพราะว่ามันไม่มีความเสี่ยงเรื่องที่จะส่งผลต่อเนื่องถึงการยุบสภาซึ่งตรงนี้ ภาคประชาชนก็ต้อง จับตามองนะคะว่ามันจะเป็นยังไงหลังจากการที่เปลี่ยนกระทรวงมหาดไทยจากเดิมเป็นของพรรคภูมิใจไทยและปัจจุบันมาเป็นของพรรคเพื่อไทยโดยคุณภูมิธรรมค่ะ เพราะว่าเรื่องประเด็น
อืม
การผลักดันให้พนันออนไลน์เป็นกิจกรรมถูกกฎหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงสูงแล้วก็ต้อง ทำอย่างระมัดระวังอย่างมากนะคะและโดยปกติแล้วเนี่ยประเทศที่ยังด้อยพัฒนาหรือประเทศที่มีการทุจริตคอร์รัปชันในระดับสูงจนทำให้การบังคับใช้กฎหมายไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยเขา ถ้าเป็นรัฐบาลที่ดีเขาจะไม่ให้มีการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายเพราะมันจะแน่นอนว่าไม่สามารถควบคุมได้นะคะซึ่งจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้ถ้าดูในเอเชีย
อืม
สาธารณรัฐประชาชนจีน มาเก๊านะคะไม่อนุญาตให้มีพนันออนไลน์ถูกกฎหมายเกาหลีใต้ไม่อนุญาตให้มีพนันออนไลน์ถูกกฎหมายเช่นเดียวกับมาเลเซีย เวียดนามก็ไม่มีนะคะคราวนี้ ลาวก็ไม่มีนะคะส่วนในกรณีกัมพูชาเนี่ยในอดีตเนี่ยเคยมีพนันออนไลน์ถูกกฎหมายแต่ว่ามันก่อให้เกิดปัญหาต่อ
อืม
ทั้งชาวกัมพูชาแล้วก็ก่อให้เกิดปัญหากับชาวจีนแผ่นดินใหญ่มากนะคะเพราะฉะนั้นกัมพูชาก็เลยโดน ทางรัฐบาลนะคะทางการจีนเนี่ยกดดัน ว่าต้องจัดการกับพนันออนไลน์ถูกกฎหมายเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้กัมพูชาก็ไม่มีพนันออนไลน์ ถูกกฎหมายเช่นกันนะคะเพราะมันก่อให้เกิดปัญหาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ตอนนี้ที่มีในปัจจุบันเนี่ยก็คือกรณีฟิลิปปินส์นะคะฟิลิปปินส์เนี่ยมีพนันออนไลน์ถูกกฎหมายทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
แข่งบอล พนันกีฬาคาสิโนนะคะทุกอย่างมีแล้วก็มีคนให้บริการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายในธุรกิจเนี่ยจำนวนเยอะมากนะคะเพราะว่ารัฐบาลฟิลิปปินส์เนี่ยบอกเลยว่าจะเอาดีทางนี้แหละ
อ๋อ อืม
<laughs> ก็เหมือนกับที่คุณทักษิณพูดนะคะ
อา
ในขณะที่ประเทศอื่นเนี่ยที่เขามีรัฐบาลที่ใส่ใจประชาชนเห็นประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญเนี่ยเขาจะระมัดระวังมากแล้วเขาจะไม่อนุญาตให้มีพนัน ออนไลน์ถูกกฎหมายโดยเฉพาะในบริบทของประเทศ ในภูมิภาคเอเชียที่คน มีแนวโน้มที่จะติดการพนันได้ง่ายค่ะ
อืม
น่ากลัวมากเลยครับอาจารย์ครับเพราะว่าเขาไม่ต้องอะไรมากเลยครับกระทรวงมหาดไทยอนุญาตได้เลยครับเหมือนเล่นไพ่ตีตั๋วไพ่ตองเนี่ยนะครับหมูมากเลยชิบหายแน่มึงเราจะไปป้องกันยังไงมันได้มันอย่างกับประหลอดเนี่ยไปนี่ไปโน่นไปนั่นนะ
อืม อื
โอ้โห
ม ทีนี้ถ้ามาดูรัฐมนตรีดีค่ะอาจารย์คะ
ใช่
บอกว่าการนำการพนันออนไลน์ขึ้นมาบนดินเนี่ยจะช่วยให้กฎหมายเนี่ยสามารถกำกับดูแลได้และช่วยลดปัญหาอื่นๆที่เชื่อมโยงไม่ว่าจะเป็นบัญชีม้าข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์แปลความสั้นๆก็คือถ้าดันพนันออนไลน์บนดินเนี่ยจะแก้อาชญากรรมได้ทำนองนั้นไหมคะอาจารย์คะ
คือ รัฐมนตรีท่านก็พูดตามที่ท่านคิดนะคะแต่ว่าท่านอาจจะไม่ได้ดูข้อมูลจริงของแต่ละประเทศโดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยที่ได้ผลักดันให้มีการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายขึ้นมาว่ามันมีผลยังไงบ้างเอาที่กรณีง่ายที่สุดแล้วก็ใกล้เคียงกับประเทศไทยมากที่สุดเนี่ยก็คือกรณีกัมพูชาในยุคที่อนุญาตให้ มีการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายได้นะคะก็จะพบว่ามันก็เชื่อมโยงตามมาถึงปัญหาอาชญากรรมที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะคะรวมถึงไอ้พวกการฉ้อโกงสแกมเมอร์อะไรพวกนี้ด้วยเพราะอะไรก็เพราะว่า อาชญากรรมที่ผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นพวกการค้ายาเสพติดค้ามนุษย์หรือ พวกฉ้อโกง คอลเซ็นเตอร์โน่นนี่นั่นเนี่ยมันต้องมีการเอาเงินไปฟอกนะคะเพราะมันเป็นลักษณะเป็นเงินผิดกฎหมายแล้วคราวนี้ ฟอกเนี่ยจะไปฟอกที่ไหนปกติเนี่ยมันก็ต้องไปฟอกที่อื่นแต่ถ้าเกิดว่ามันมีทั้งบ่อนคาสิโนแบบถูกกฎหมายมีทั้งพนันออนไลน์ถูกกฎหมายมันก็จะเปิดโอกาสให้สามารถฟอกเงินได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นในกรณีกัมพูชาเนี่ย หลังจากที่มาเก๊าเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เสื่อมถอยลงมาทำไมถึงเสื่อมถอยก็เพราะว่าเสื่อมถอยในที่นี้คือเสื่อมถอยในทางดีนะคะก็เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมาเก๊านี่เคยรุ่งเรืองมากเกี่ยวกับอุตสาหกรรมคาสิโน แต่พอท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงขึ้นดำรงตำแหน่งในปี 2555 เนี่ยท่านก็ปราบการทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็ปราบการฟอกเงินในมาเก๊าอย่างจริงจังมันก็เลยทำให้พวกกลุ่มลูกค้า VIP ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองที่ทุจริตนักการเมือง ที่ทุจริตด้วยแล้วก็มีเบื้องหลังค้ายาเสพติดค้ามนุษย์เปิดบ่อนผิดกฎหมายด้วยเนี่ยไม่สามารถนำเงินที่ได้มาอย่างผิดกฎหมายเนี่ยมาฟอกเงินได้ในมาเก๊าได้อย่างสะดวกอีกต่อไปอะค่ะ เขาก็เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่มาเก๊าเนี่ยไม่หมายถึงว่ารายได้ลดลงอย่างมากในเรื่องอุตสาหกรรมคาสิโนเพราะว่าท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงปราบเรื่องการฟอกเงินแล้วก็ปราบเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันมันก็เลยทำให้อุตสาหกรรมคาสิโน แล้วก็การฟอกเงินแล้วก็อาชญากรรมเนี่ยมาเฟื่องฟูใน ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกประเทศที่รัฐบาลรู้เห็นเป็นใจกับการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะคะก็เลยไม่ดำเนินการปราบปรามอย่างจริงจัง ดังนั้นเนี่ยถ้าดูข้อมูลตามที่ UNODC หรือก็คือ องค์การสหประชาชาติเนี่ยเขาได้ทำการ สำรวจแล้วก็รายงานออกมาเนี่ยก็จะพบว่า มันมีความสัมพันธ์กันระหว่างอาชญากรรม แล้วก็การขยายตัวของอุตสาหกรรมคาสิโนรวมถึงพนันออนไลน์ในประเทศกัมพูชานะคะรวมถึงการฟอกเงินด้วย ตรงจุดนี้มันก็เลยเป็นประเด็นที่ ประเทศไทยจะแตกต่างจากประเทศกัมพูชาไหม ถ้าเรามีพนันออนไลน์ถูกกฎหมายถ้าเรามีบ่อนแบบถูกกฎหมาย ที่พอมีแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นที่มาของทำให้อาชญากรรมทุกประเภทเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นค้ายาเสพติดก็เพิ่มขึ้นค้ามนุษย์ก็เพิ่มขึ้นเพราะว่ามันสามารถทำได้ง่ายนะคะการทุจริตคอร์รัปชันก็จะเพิ่มขึ้นเพราะว่านักการเมืองที่ทุจริตก็สามารถนำเงินที่ได้มาด้วยการทุจริตหรือนำเงินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติดเนี่ยไปฟอกเงินทั้งในบ่อนถูกกฎหมายทั้งในเรื่องพนันออนไลน์ถูกกฎหมายได้โดยง่ายเพราะว่าโดยปกติแล้วมันมีความสัมพันธ์กันอย่างมากนะคะ กับการขยายตัวของการพนันออนไลน์
อืม
ถูกกฎหมายการขยายตัวของบ่อนถูกกฎหมายกับอาชญากรรมแล้วก็เรื่องการฟอกเงินอันนี้คือกรณีที่เกิดขึ้นทั้งในเคสกัมพูชาและกรณีที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศฟิลิปปินส์นะคะเพราะฉะนั้นคิดว่าประเทศไทยเนี่ยมันอยู่การทุจริตคอร์รัปชันมันอยู่ระดับเดียวนะคะติดกันเลยคะแนนติดกันเลยกับประเทศฟิลิปปินส์ในปัจจุบันนะคะมีการคอร์รัปชันที่วิกฤตมาก เพราะฉะนั้นประเทศไทยถ้ามีพนันออนไลน์ถูกกฎหมายมีบ่อนถูกกฎหมายเราก็คงไม่ต่างจากฟิลิปปินส์หรือกัมพูชาค่ะก็ตอนนี้มีอะไรนะ ปัญหายาเสพติดรุนแรงขนาดไหน มี ปัญหาเรื่องอะไรนะคะค้ามนุษย์รุนแรงขนาดไหนถ้ามีการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายปุ๊บมีบ่อนถูกกฎหมายปุ๊บไอ้พวกปัญหาอาชญากรรมทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยคนติดยาเสพติดก็จะพุ่งทะยานสูงขึ้นนะคะรวมถึง การทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมืองก็จะสูงขึ้นด้วยนะคะแล้วก็การค้ามนุษย์ก็จะสูงขึ้นด้วยค่ะ
ครับเนี่ยรัฐมนตรีประเสริฐเนี่ยก็มาพูดว่าเปิดดีดีดีผมอยากจะถามว่าดีจริงหรือเปล่าในส่วนลึกของคุณเนี่ยคุณก็เป็นพวกเดอะแบกหรือลูกหาบแบกนายแบกลูกนายเข้าไปประเทศจะชิบหายก็ไม่เป็นไรขอกูอยู่ในตำแหน่งอย่างนี้หรือเปล่าถามเสิร์ชหน่อยแล้วมึงจะบ้าเหรอใครๆก็รู้นะครับนับถือศาสนาพุทธด้วยยิ่งแล้วใหญ่นับถือศาสนาอิสลามยิ่งหนักกับเก่าใหญ่อิสลามเล่นการพนันไม่ได้เลยเนี่ยแล้ว คุณก็จะมาเอาตัวเนี้ยผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเปิดเนี่ยไอ้คนได้ประโยชน์มันจะมีกี่คนครับไอ้พวกจันไรทั้งนี้มันได้ประโยชน์เนี่ยเพราะว่ามันจะสร้างตราบาปให้คนเกือบทั้งประเทศเลยนะครับอาจารย์ไอ้พวกนี้น่ากลัวมากๆเลยครับแล้วมันก็จะเปิดท่าเดียวเลยแล้วมันก็จะทิ้งมรดกบาปไว้อาจารย์คิดดูลองมันเปิดไอ้คาสิโนได้เนี่ยมันทิ้งไว้ให้เราอีก60 ปีนะ แล้วก็ต่ออีก30 ปี90 ปีนะลูกหลานเหลนเราแล้วได้ชิบหายกันหมดนะครับแล้วมันก็ไปแล้วก็ไม่รู้มันไปตายโหงตายหาที่ไหนแย่มากเลยครับต้องไปสู้มันครับอาจารย์ชิตวันต้องไปร่วมเดินกระบวนไล่แม่งเลยเดือนหน้า
<laughs> อาจารย์ครับ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องจีนมาเก๊าเนี่ยค่ะ มันก่อนหน้านี้คุณอนุทินเขาออกมาพูดว่า เราเนี่ยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยเตือนเราแล้วเรื่องคาสิโนแต่เรายังเดินหน้าก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยลด หายไปประมาณ 90% ในขณะที่นายกเนี่ยออกมาสวนใส่คืนว่าอุ้ยจีนก็มีคาสิโนเนี่ยที่มาเก๊าเนี่ยประสบความสำเร็จก่อให้เกิดการจ้างงานเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจอาจารย์มีมุมมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
คือจริงๆอันนี้เคยได้ให้สัมภาษณ์ไปกับของไทยโพสต์แล้วก็น่าจะของไทย PBS นะคะ
ครับ
ตั้งแต่น่าจะสัปดาห์ที่แล้ว ว่า ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนางสาวแพทองธารชินวัตรก็ อธิบายแบบคนไม่มีองค์ความรู้นะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างมาเก๊าแล้วก็สาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ในรูปแบบ one country two system ก็หมายความว่าเป็นหนึ่งประเทศสองระบบหรือพูดง่ายๆก็คือว่ามาเก๊าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของจีนแต่ว่าเขามีการปกครองโดยตัวของเขาเอง หรือก็หมายความว่าแม้สาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยจะมีกฎหมายว่า ห้ามมีบ่อนพนันถูกกฎหมายนะห้ามมีพนันออนไลน์ถูกกฎหมายนะแต่ถ้าเกิดว่ามาเก๊าเนี่ยรัฐบาลท้องถิ่นมาเก๊าบอกว่าเฮ้ยอยากจะมีก็สามารถทำได้นะคะเพราะว่ามันเป็นปัจจุบันเนี่ยมันยังอยู่ในรูปแบบ one country two system หลังจากที่ รัฐบาลโปรตุเกสเนี่ยได้คืนมาเก๊าให้กับจีนในช่วงประมาณปีคริสตศักราช 2000 นะคะ เพราะฉะนั้นไอ้รูปแบบ one country two system เนี่ยมันจะเป็นไปอย่างนี้ต่อไปอีกประมาณ 55 ปี นับตั้งแต่ปีคริสตศักราช 2000 นะคะ ก็คือจะสิ้นสุดประมาณปี 2000 อะไรนะ
55
2000 ใช่ค่ะ 2055 นะคะคริสตศักราช 2055 แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ 2025 ก็หมายความว่าถ้าตอนนี้มาเก๊ายังอยากมี
ใช่ค่ะ
คาสิโนถูกกฎหมายอยู่ เขาก็สามารถทำได้ เพราะว่ามันเป็น two system นะคะมันได้เป็นลักษณะเป็นข้อยกเว้น แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ธุรกิจคาสิโนในมาเก๊าเนี่ยมันเริ่มโดยรัฐบาลโปรตุเกสนะคะตั้งแต่ในสมัยอาณานิคม ซึ่งทางการจีนไม่ได้มีความเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ที่นายกรัฐมนตรีเนี่ย บอกว่าไปพูดกับก็คือให้สัมภาษณ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วบอกว่าเฮ้ย ไปพูดการที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงน่ะมาเตือนเนี่ยเขาก็อาจจะกลัวถ้าประเทศไทยมีแล้วจะไปแย่งรายได้จากมาเก๊าหรือเปล่า <laughs> ไปประมาณนี้หมายถึงโดยสรุปความหมายใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มันก็เป็นการบ่งชี้ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่มีองค์ความรู้อะค่ะว่า ทำไมมาเก๊าก็ถึงยังมีธุรกิจคาสิโนอยู่ เพราะว่าปัจจุบันมันยังเป็นแบบ one country two system นะคะเขาก็เป็นลักษณะเขตปกครองพิเศษ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แล้วนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเนี่ยก็ได้อธิบาย กับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ผู้นำสาธารณรัฐประชาชนจีนไปว่า ประเทศยูอ่ะพูดง่ายๆก็คือประเทศยูหรือคือประเทศจีนเนี่ยก็มีคาสิโนนะในมาเก๊าไงประสบความสำเร็จตั้งเยอะมีการจ้างงาน
อืม
ซึ่งตรงนี้มันก็คง บั่นทอนนะคะความเชื่อมั่นของชาวจีน แล้วก็รวมโดยเฉพาะ ต่อประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะว่า นางสาวแพทองธารชินวัตร ซึ่งเป็นผู้บริหารสูงสุดของประเทศไทยเนี่ยขาดความรู้พื้นฐาน เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ระบอบการปกครองตลอดจนนโยบายในเรื่องนี้ของสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ มันก็เลยน่าจะเชื่อมโยงไปสู่การขาดความเชื่อมั่นทั้งหมดเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลไทยว่าขนาดความรู้เบื้องต้นเนี่ย เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างมาเก๊ากับ ประเทศจีนเนี่ยสาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยนายกยังไม่มีความรู้ในเรื่องนี้แล้วจะไปมีความสามารถมาบริหารราชการแผ่นดินจนให้ประเทศไทยมีความปลอดภัยได้ยังไง เพราะฉะนั้นนี่น่าจะเป็นสาเหตุค่ะที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ย เข้ามาในประเทศไทยลดลงอย่างมาก ซึ่งถ้าเกิดเราดูจากตัวเลขจะเห็นได้ว่าพอนายกรัฐมนตรีไปเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยนักท่องเที่ยวก็ลดลงอย่างฮวบฮาบมาตลอดลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะคะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างมากค่ะ
เห็นด้วยกับอาจารย์เลยครับมีนายกยังไม่เดียงสาก็เจอแบบนี้แหละครับไปอย่างเงี้ยแหละครับเดินแบกก็แบกกันไปอยู่ไม่รู้จะแบกไปหาพ่อหาแม่มาได้ไงแบกกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับเละเทะหมดประเทศไม่มีอะไรเหลือเลยครับ
อืมค่ะแหมชัดเจนมากๆค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะ
ค่ะ
แล้วก็กลางเดือนสิงหาอย่าลืมไปเดินด้วยนะครับอาจารย์
คะ <laughs>
<laughs> ค่ะ
ค่
ค่ะค่ะ
ครับครับครับ
ะสวัสดีค่
ค่ะขอบพระคุณ
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
นะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่
ค่ะสวัสดี
ครับ
ะ
ค่ะสวัสดี
พูดพวกนี้แล้วของขึ้นนะมันเป็นไปไม่ได้เลยแล้วมึงก็นับถือศาสนานะศาสนาอะไรก็เหมือนกันละการพนันดีกูยังไม่เคยได้ยินเลยศาสนาอะไรมึงพวกมึงบ้ามาจากไหนวะมีแล้วมันดีเนี่ยมีแล้วจะสร้างเศรษฐกิจกูยังไม่เคยเห็นเลยไอ้เวรลาสเวกัสเขาทำในทะเลทรายทำอะไรไม่ได้เขาถึงไปทำมันไอ้ควายเอ้ยไม่เข้าใจแม่งเลยอะไรกันนักหนา
อืม
เขาบอกหัวกินหัวคิวหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ แล้วมาทำทำไมอ่ะสู้ตายเลยกินหัวคิวเหรอ ไม่รู้
แต่เขาอ้างเรื่องเศรษฐกิจไงคะท่านเนี่ย เราสูญเสีย ไอ้เศรษฐกิจกิจกรรมใต้ดินเนี่ยตั้ง150,000 ล้านต่อปี
ยิ่งไปใหญ่เลยเพราะเศรษฐกิจใต้ดินเนี่ยมึงเปิดไอ้ใต้ดินมันก็ยังอยู่วันนี้มึงเอาใต้ดินขึ้นมาดิเอาง่ายๆเนี่ยไอ้หานั่นฝันว่างูกัดกันสองตัวเอาออก77มันยังเดินไปแทงทุกที่เลยแล้วทำไมยังแทงได้ล่ะไอ้ควาย
อืม
ใช่เปล่า แล้วหวยเถื่อนแม่งแทงกันทิพหายหมดอะจับยีกีมันยังออกเลยรู้จักจับยีกีไหมชักขึ้นไปบนต้นไม้น่ะออกอยู่เนี่ยทุกที่เลย
อ๋อที่เห็นในหนังย้อนยุค
ตอนนี้ก็มีเนี่ยทุกอย่างอะจะบอกก็มีทุกอย่างอะแล้วออนไลน์มันก็เล่นกันที่หายแต่โดนจับอะแทงบอลอะคนปอคนแม่งแทงกันอุตลุดหมดไม่รู้ใครเป็นไงครึ่งกวบลูกลูกกวครึ่งอันนี้มีค่าน้ำอุ้ยไอ้เหี้ยพอแม่งชนะแล้วยังไม่รู้ว่าใครได้ใครเสียเลย
อืม
มั่วไปหมดเลยออกมาเล่นอะไรของมันกันนักหนา
อืม
ฟุตบอลก็ไม่รู้ประเทศไทยก็ไม่ได้เตะไม่รู้ใครเล่นกับใครมันเอาหมดไม่ว่าจะบุนเดสลีกาบอลลีกบอลหาอะไรก็ไม่รู้เรื่องดีไม่ไป พนันวัวชนที่สเปนด้วยวะไอ้ห่า
<laughs> ก็มาเรามาพนันที่ชลบุรีแทน
ไอ้นั่นวัวลานวิ่งแข่ง
<laughs> ค่ะเดี๋ยววันนี้หมดเวลานะคะก่อนจากกันอย่าลืม
เอาหมดแล้วเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง 13 สยามไทยรวมไปถึงฝากน้ำก้านตองเอาไว้ด้วยนะคะอันนี้จะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งยวดให้กับเราชาว 13 สยามไทยเลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ